ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผมหรือว่าวันจันทร์นี้นะครับก็มีทั้งแพ็คใหม่นะผมแล้วก็อีเวนต์ใหม่นี้นะครับผมก็จะมีการแจกฟรีอะไรกันบ้างมีแพ็คใหม่อะไรมาให้เปิดกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ
หากใครกำลังประสบปัญหาเกมกระตุกหรือเกมค้าง หรืออัปเดตเกม eFootball 2023 ไม่ได้เนื่องจากโทรศัพท์มือถือของเรามีพื้นที่เต็มนะครับ ขอแนะนำแอปนี้เลยนะคือแอปของ TeraBox นั่นเองนะครับสำหรับแอป TeraBox นะครับจะให้พื้นที่เรามาแบบฟรีๆถึง 1024 กิกเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆนะครับใช้งานฟรีนะครับโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับเมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับก็นำข้อมูลของมือถือเราเอาไปใส่ในแอปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เราจะมีพื้นที่ในส่วนของการเล่นเกมแบบสบายๆแล้วนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับ
โอเคทุกคนก็เมื่อเข้าเกมมาครับก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับผมก็คือ login ครบ 7 วันนะครับรับไป 60,000 GP นะทุกคนแล้วก็ 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นั่นเองนะครับก็อย่าลืม login กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็มาดูในส่วนของสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็สำหรับสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะบนในส่วนของแพ็คนะครับนั่นก็คือนี่เลยทุกคนเป็นแพ็คฟีเจอร์แพ็คใหม่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในส่วนของแพ็คกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เข้ามาที่ในส่วนของ Special Player List นะครับทุกคน นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คฟีเจอร์แพ็คใหม่นะครับก็ตามที่ผมได้ยืนยันไปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าเป็นแพ็คฟีเจอร์ของยูเวนตุสนั่นเองนะครับก็มีบางคนไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นแพ็คของยูเวนตุสนะครับก็นี่เลยทุกคนตามที่ผมได้ยืนยันไว้เป๊ะเลยนะครับมีทั้งหมด 8 คนด้วยกันเองนะครับนำทัพโดยดูซานวลโฮวิชนะครับผม โลคาเทลลี่นะครับอังเคิลดิมาเรียนะครับ ราบิโอนเบเมอร์แล้วก็บูนุชชีนะครับผมเชดนี่ปิดท้ายด้วยแมคเคนนี่นั่นเองนะครับเป็น 8 ฟีเจอร์ของยูเวนตุสนั่นเองนะทุกคนก็ อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คฟีเจอร์ของยูเวนตุสที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนั่นเองนะทุกคนก็มาดูในส่วนของอีเวนต์กันก่อนเลยกันนะครับมาที่หน้าแรกนะครับสำหรับในส่วนของอีเวนต์นะครับก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่1อันนะครับนั่นก็คือในส่วนของ National Team นะทุกคนหรือว่าอีเวนต์ของทีมชาตินั่นเองนะครับนี่เลยทุกคน แจกไอเทมสีดาวฟรีนะทุกคนหรือว่าการแลกฟีเจอร์สีดาวนี่นะครับนี่เลยทุกคนเป็นทัวร์อีเวนต์ของ National Team นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็สรุปง่ายๆนะครับ มีสิ่งที่เข้ามาใหม่เพิ่ม 2 อย่างก็คือแพ็คของยูเวนตุสนะครับแล้วก็ในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของทีมชาติหรือว่า National Team นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับ สิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้หรือวันจันทร์นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยนะคนแวะไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ เปิดแพ็คฟีเจอร์กันด้วยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้เลยทุกคนก็หากผิดพลาดไปกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากใครกำลังประสบปัญหาเกมกระตุกหรือเกมค้าง หรืออัปเดตเกม eFootball 2023 ไม่ได้เนื่องจากโทรศัพท์มือถือของเรามีพื้นที่เต็มนะครับ ขอแนะนำแอปนี้เลยนั่นก็คือแอปของ TeraBox นั่นเองนะครับสำหรับแอป TeraBox นะครับจะให้พื้นที่เรามาแบบฟรีๆถึง 1024 กิกเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆนะครับใช้งานฟรีนะครับโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับเมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับก็นำข้อมูลของมือถือเราเอาไปใส่ในแอปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เราจะมีพื้นที่ในส่วนของการเล่นเกมแบบสบายๆแล้วนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับ